ส้มตำกุ้งสด เห็ดผึ้งหวานพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บไหม อืมแช่ไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนิดนึงเดี๋ยวเราไปกินกัน เห็นไหมกุ้ง กุ้งกับอ่า เห็ดผึ้งหวานจ้ะ มีมะละกอแล้วก็มีถั่วนิดนึงนี่ น่าอร่อยหรือเปล่าทุกคน สุดยอดเลยจ้ะ มีกุ้งประมาณ เจ็ดตัว <laughs> ไม่กินเยอะ เพราะว่ามันเป็นกุ้งสดด้วย นี่จ้ะ อืม น่าอร่อยเหลือ ส้มตำกุ้งสดจ้าทุกคนจ้า นี่ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ คันสิเทลงนี่เด้พี่น้อง ลงแล้ว เก็บก่อน ทักทายกันสวัสดีวันจันทร์วันจันทร์สีเหลืองนะพี่น้องวันจันทร์สีเหลือง <laughs> โอ้ยเมื่อวานแบบ <coughs> อุ้ยขอโทษ เมื่อวานวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจ้ะกะ เอาเป็นว่าอันบ่ว่างเลยพี่น้องจ๋าเพราะว่า อ่า พาอเล็กไป ไปแข่งกีฬาแล้วบัดนี้กะ แบบอยู่ดนแห้งหลายชั่วโมงนะพี่น้องก็เลยแบบเออ อันบ่ว่างตอบคอมเมนต์ <laughs> สุผู้สุคนเลยขอโทษขออภัย บางคนนั่นอยากได้อยากได้ <laughs> อยากได้แบบคำตอบคำถามอีหยังจังซี่กะโอ้ยขอโทษเด้อจ้ะขอโทษอีหลีเลย หั่นล่ะ มากินซูเบิงอีกแล้วเนาะพี่น้องสิบนาฬิกากินอาหารเช้ากัน เสาร์กับเที่ยงถามว่าสิปวดท้องบ่กะสิทำนองนั้นจ้ะตื่นขึ้นมาบ่ค่อย เอ่อร่างกายบ่ค่อยสดชื่นมื้อนี้จ้ะพี่น้องเพราะว่า อัน ด้วยที่เฮาไป ไปใส่เวลาดนกับอันกีฬาของอเล็กนะจ๊ะคือไปนั่งไปย่างไปเดินอยู่ตรงนั้นมันเมื่อยแม่พี่น้องลูกข่อยนี่โซเลยแมทธิวก็โซเมื่อยพ่อบ้านก็เมื่อยอิหยังประมาณนี้จ้ะก็เลยเออต่างคนต่างเมื่อย <laughs> เมื่อวาน กินจ้ะ ถามว่าสิปวดท้องบ่ก็สิประมาณนั้นจ้ะ กุ้งสด ส้มตำกุ้งสดแล้วก็มี เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะเนาะ ขอกินกุ้งคำแรกว่าซั่น <laughs> เห็ดผึ้งหวานคำที่สอง เห็ดผึ้งหวาน อ่าสเปซปาปริก้า <laughs> กุ้งอีกคำหนึ่ง มื้อเช้านี่ลูกตื่นไปโรงเรียนพี่น้อง อีแม่บ่ตื่น อีแม่อันปวดตามกระดูกกระเด้านะพี่น้อง ปวดตามร่างกาย อีแม่บ่ตื่น ปกติน่ะ ข่อยสิได้ยินพ่อบ้านเพิ่นลุกขึ้นแล้วก็ ปิดประตู กินอาหารเช้า มื้อเช้านี่ นอนปางตาย บ่ได้ยินเสียงพ่อบ้านเฮ็ดอิหยังจักอย่างพี่น้อง โอ้ย เพิ่นก็เกรงใจข่อยซะนะ เพิ่นรู้ว่าข่อยเมื่อย เพิ่นก็ ค่อยๆ สงสัยเพิ่นสิค่อยๆย่าง ค่อยๆปิดประตูออกไปอิหยังประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่า ข่อยเมื่อยอีหลีเมื่อวานนี่ <laughs> กินจ้ะ ใส่ทั้งปลาร้าดิบแล้วก็ใส่ทั้งปลาร้าสุก ปลาร้าที่ข่อยเอามานำ อืม บ่อยากสิเว้าเลยพี่น้อง อืม ต้องกินโซกันประมาณนี้เลยบ่ เอาค่อยจับถาดก็ได้ดอกแบบนี้ จับถาดกินเองโลด กุ้งสด เห็ดผึ้งหวาน โอ้ยยำยำบะขามเปียก อันนี้เป็นมะละกอที่ ข่อยเอามาน้ำจากเมืองไทยอะจ้ะ เอามาสามลูกเหลือหนึ่งลูก <laughs> มันมีหยังเว้าด้วยจ้ะ รู้สึกบ่สดชื่นมื้อนี้ ว้า กินบ่สุภาพกะขอโทษขออภัยนะจ๊ะ พริกยี่สิบ พริกยี่สิบสองเม็ดจ้ะ มันเป็นพริก พริกแห้งกับพริกสด ใส่พริกสดสี่หน่วย เหลืออีกน้อยหนึ่ง อืม <laughs> ก็สิขอต่ออีกนิดนึงนะจ๊ะ พ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้ามื้อนี้ไปก่อนสวัสดี <laughs>